เหรอ จริงๆเดี๋ยวว่าจะก๊อปปี้มาแจกทุกคนเลยนะ แต่ว่าพอดีไม่มีงบ <laughs> ล้อเล่นนะครับอ่ะ โอเคนะครับ รู้สึกร้อนมากขึ้นไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเหงื่อก็ออกแล้วนะครับความสุขก็มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เเราควรจะหนักกว่านี้ถูกไหมเราควรจะสนุกให้มากกว่านี้นะครับกลับบ้านไปอาบน้ำทีเดียวนอนแล้วก็สลบไปเลยนะครับพร้อมไหมฮะ ขอเสียงชาวอ่างทองอีกสักรอบหนึ่งแล้ว มา อันนี้เพลงของพี่รุจเองนะครับ มามาเร็ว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  ไม่รู้เธอยังจำฉันได้หรือเปล่าจำได้เปล่า เธอเราเคยส่งยิ้มให้กันวันนั้นแค่เสี้ยวนาทีที่เจอฉันรู้ว่าคงเป็นเธอที่ใจเฝ้าคอยตามหา ว่าไงว่าไงอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีของพิเศษให้นะแต่ว่าอยากดูมือสวยอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมเนี่ย โอ้อย่างนี้อย่างนี้สวยมาก เอาหมวกหมวกหมวก อยากย้อนเวลากลับไปเหมือนในวันเก่า ในวันที่ตัวฉันได้เจอกับเธอ ฉันทิ้งให้มันผ่านไปทั้งทั้งที่ยังลังเลหัวใจไม่มีเหตุผล เอามาวันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันก็คิดขึ้นได้เอออาจลืมบอกเธอให้ได้รู้ ใครอยากได้ยกมือสูงหน่อยแล้ว ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในหัวใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้งฉันเจอเธออีกที ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจ ตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่คอยได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม ร้องไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับร้องไม่ได้ขอดูมือสูงเอาไว้นะครับ ใครเอามือสูงขอให้ร่ำให้รวยแล้ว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 สุดท้ายทุกทีที่ฉันพบใครคนหนึ่ง
ยืนดีกว่าร้อน
ก็ฝืนไม่ตรงกับใจ ไม่ว่าจะเจอกับใครสุดท้ายหัวใจก็คอยประบอกว่ากับเธอคนนั้น มาแล้ววันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันก็คิดขึ้นได้ อาจบอกเธอให้ได้รู้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ก็ ไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในใจรักจริง แค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง
กลายเป็นที่รุดยับยุยี่ไปแล้ว
เจอเธออีกที ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจ ตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม
ผมว่ารูปเราไม่แจกแบบนี้ดีกว่านะเพราะรูปพังหมดนะครับ เดี๋ยวจบเพลงนี้นะครับเราขออาสาสมัครดีกว่า โอเคไหม เดี๋ยวแจกรูปเดี๋ยวแจกรูป มาเถอะ
ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในนั้นใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง
แค่ขอเจอเธออีกที ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจ ตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม
เรามีเรามีเรื่องอยากเล่าให้ฟังนะตลกมากตะกี้